ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง สื่อโลกตะลึง ฝรั่งแห่ชมคลิปทหารไทยยึดเนิน 677 ชื่นชมหัวใจพวกคุณทำด้วยอะไร เรียกได้ว่าวันนี้โลกจำทหารไทยกับภารกิจโคตรหิน เบื้องหลังชัยชนะบนเนิน 677 สื่อนอกถึงกับเอารบพิเศษไทยไปเทียบชั้นกับหน่วย 75th Ranger มาตรฐานเดียวกับของสหรัฐ ยกให้เป็นเรนเจอร์แห่งเอเชีย แม่อวยกันแบบนี้เรื่องราวเป็นยังไง เรามาไล่เลียงกันครับ
อือหือ ทหารไทยเราดังใหญ่แล้วนะคะ
ถูกต้องครับ ขอเริ่มกันที่เรื่องสื่อต่างชาติเขายกย่องทหารไทยก่อนเลย คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ทหารระดับโลก ไม่มีใครไม่พูดถึงคลิปวิดีโอปฏิบัติการของพี่น้องทหารไทยเราเลย เรียกว่าดังไกลไปทั่วโลกจนฝรั่งเขาอึ้งกันไปเลย โอ้โห เรื่องนี้ต้องขยายความกันยาวๆเลยครับ คือเมื่อช่วงวันที่ 31 เดือน 12 ปี 2568 ทางกองทัพบกเขาได้ปล่อยคลิปวิดีโอปฏิบัติการยึดเนิน 677 ออกมา ซึ่งต้องบอกว่าภาพมันคมชัดระดับ Full HD เหมือนดูหนังสงครามฮอลลีวูดเลย แล้วทีนี้เว็บไซต์ทหารชื่อดังระดับโลกอย่าง Funker 530 เขาก็เอาคลิปนี้ไปแชร์ แล้วพาดหัวว่า Thai Rangers Lead the Way หรือแปลเป็นไทยว่าทหารพรานไทยเป็นผู้นำทาง
อ่าคำว่า lead the way นี่มันคุ้นๆนะคะ เหมือนจะเป็นคำขวัญของหน่วยรบพิเศษชื่อดังของอเมริกาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คำว่า Rangers Lead the Way เนี่ยมันคือคำขวัญประจำใจของหน่วย 75th Ranger Regiment ของกองทัพสหรัฐ ซึ่งถือเป็นหน่วยทหารราบเบาชั้นยอดของโลกเลย แล้วการที่สื่อฝรั่งเขาเอาคำนี้มาใช้พาดหัวข่าวเกี่ยวกับทหารไทย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ แต่มันคือการยอมรับในฝีมือ เพราะในคลิปนั้นทหารไทยเราโชว์ให้เห็นยุทธวิธีที่เป๊ะมาก ทั้งการเคลื่อนที่ การยิงคุ้มกัน การใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย ทั้งหมวกเคฟลาร์ทรงสูง เสื้อเกราะกันกระสุน มันดูอินเตอร์ ดูเป็นมืออาชีพจนฝรั่งเขาต้องยกนิ้วให้ว่านี่มันระดับเดียวกับ US Ranger ชัดๆ ไม่ใช่ทหารเกณฑ์แบกปืน วิ่งเข้าใส่กระสุนเหมือนในหนังโบราณ
ฟังแล้วก็ภูมิใจแทนพี่น้องทหารไทยจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ อีกอย่างมันแปลว่าเราเหนือกว่าทางฝั่งกัมพูชาแบบขาดลอยเลย ในสายตาชาวโลก ส่วนในบทความของฟังเกอร์ 530 เขาวิเคราะห์ไว้เจ็บแสบมากสำหรับฝ่ายตรงข้าม เขาบอกว่าทหารพรานไทยมีความก้าวหน้าไปไกลมาก ทั้งยุทธวิธีและเทคโนโลยี โดยเฉพาะการเอาโดรนมาใช้ในการรบ แต่ภาพรวมคือเขาบอกว่าทหารไทยมีความเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างกัมพูชาแบบเทียบกันไม่ได้เลย เหมือนเอามวยอาชีพมาต่อยกับมวยวัดยังไงอย่างนั้น นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะให้ผลงานมันพิสูจน์
จริงค่ะ
แล้วพอพูดถึงความเหนือชั้นของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วเนี่ยครับ ตอนนี้คนก็กำลังฮือฮากันมากเรื่องปืนสไนเปอร์ยิงลูกระเบิด ต้องบอกเลยว่าเจ้าปืนตัวนี้เนี่ยคือพระเอกของงานนี้เลย เพราะเจ้า QLU-11 หรือ LG5 เนี่ยมันไม่ใช่ปืนธรรมดาครับ แต่มันคือเครื่องยิงระเบิดแบบซุ่มยิง เพราะถึงแม้ช่วงนี้ข่าวเสียจะมาหนักกับอาวุธจีนอย่างรถถัง VT4 หรือเรดาร์จีนที่เพิ่งทดสอบสนามจริงในเวเนซุเอลาไป แต่เจ้าตัวนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นก็ได้ครับ เพราะปกติเครื่องยิงระเบิดเนี่ยเราจะนึกถึงปืน M79 สมัยก่อนที่ยิงวิถีโค้งๆกะระยะยากใช่ไหมล่ะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันติดกล้องเล็งคอมพิวเตอร์ครับ มันสามารถวัดระยะคำนวณวิถีกระสุน แล้วยิงลูกระเบิดขนาด 35 หรือ 40 มิลลิเมตรออกไปได้ไกลถึง 1,000 เมตร หรือ 1 กิโลเมตร อย่างแม่นยำ
โอ้โห
ยิงระเบิดแม่นเหมือนจับวางในระยะ1 กิโลเมตร นี่มันฝันร้ายของทหารราบชัดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่แสบไปกว่านั้นคือ มันสามารถตั้งชนวนระเบิดให้ระเบิดกลางอากาศได้ด้วยนะสมมุติข้าศึกหลบอยู่หลังก้อนหิน หรือในหลุมเพลาะเรายิงเจ้านี่ไปให้มันไประเบิดเหนือหัว แล้วสาดสะเก็ดลงมาใส่หมวกเหล็กก็เอาไม่อยู่ครับ นี่แหละครับคือเขี้ยวเล็บใหม่ที่ทำเอาข้าศึกขวัญกระเจิง ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับอาวุธจีนอย่างเรื่องเรดาร์จีนที่เวเนซุเอลาใช้งานไม่ได้ หรือรถถัง VT4 ของไทยที่มีข่าวลือเรื่องลำกล้องแตก แต่สำหรับเจ้าปืนระเบิดตัวนี้ต้องยอมรับว่าของจีนเขาทำมาดีจริง และมันใช้งานได้ผลชะงัดในสนามรบนี้เลยครับ
แล้วประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตกันว่าเจ้าปืน LG5 ที่เห็นทหารไทยถือในคลิปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นปืนของเราที่ซื้อมา หรือว่าเป็นปืนที่ยึดมาจากข้าศึกกันแน่คะ เพราะเห็นมีข่าวว่าทางกัมพูชาก็ใช้อาวุธจีนเยอะเหมือนกัน
คือทางเพจวอนัวที่เป็นนักวิเคราะห์อาวุธชื่อดังใน X เนี่ยเขาโพสต์วิเคราะห์ว่ากองทัพไทยใช้ปืนนี้โจมตีใส่ทหารเขมร แต่ในคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ยเขาสังเกตกันว่า เอ๊ะ กองทัพไทยเรามีประจำการปืนรุ่นนี้ด้วยเหรอ หรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นของทหารกัมพูชาที่หนีตายทิ้งไว้ แล้วทหารไทยเราไปยึดมาได้ แล้วก็เอามายิงสวนกลับไปเลย เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่มันยิ่งกว่าการรบชนะอีกครับ เพราะมันคือการหักหน้ากันเลย
อ่า
แล้วต้องบอกว่าข่าวลือนี้มันมีมูลอยู่เหมือนกันเพราะเราก็รู้กันดีว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นลูกรักของจีน ซื้ออาวุธจีนมาเยอะมาก ส่วนไทยเราถึงจะมีซื้อบ้าง แต่ปืนรุ่นนี้ยังไม่มีข่าวจัดหาอย่างเป็นทางการที่ชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าทหารไทยยึดมาได้ แล้วเอามาใช้ยิงถล่มเจ้าของเดิมจริง นี่มันคือปฏิบัติการจิตวิทยาขั้นสุดยอดเลยนะครับ เป็นการตบหน้าผู้รุกรานด้วยรองเท้าของตัวเอง ชนิดที่ว่าเจ็บไปถึงทรวงในเลยทีเดียว
แต่ไม่ว่าที่มาจะเป็นยังไงผลลัพธ์คือทหารไทยใช้มันได้คล่องแคล่วมากเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ ส่วนเรื่องโดรนที่ในคลิปเห็นทหารไทยปล่อยโดรนออกจากมือ แล้วสื่อต่างชาติบอกว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราชนะขาดลอย ผมต้องบอกเลยว่าจริงครับ คือในสมรภูมิยุคใหม่เนี่ยใครเห็นก่อนคนนั้นชนะ แล้วโดรนมันคือดวงตาที่มองเห็นทุกอย่างจากบนฟ้า ซึ่งในคลิปเราจะเห็นทหารไทยใช้โดรนขนาดเล็กบินขึ้นไปสำรวจเป้าหมาย ชี้เป้าให้ปืนใหญ่ หรือแม้กระทั่งใช้เป็นโดรนโจมตี การที่เรานำโดรนมาใช้ในการรบจริงจังแบบนี้ มันทำให้เรามีความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีเหนือกัมพูชาแบบเทียบไม่ติด เพราะฝั่งมันยังรบแบบเดิมๆ อาศัยความชำนาญพื้นที่ แต่พอเจอตาที่ 3 จากบนฟ้าของเราเข้าไป จะหลบหลังต้นไม้ หรือซ่อนในบังเกอร์ก็ไม่รอดสายตาครับ
อื้อหือ
ส่วนที่สื่อต่างชาติบอกว่ากองทัพไทยปรับตัวได้เร็วมากตามเทรนด์สงครามโลกทัน ต่างจากทหารเขมรที่ยังล้าหลังอยู่หลายก้าว การมีโดรนมันเหมือนเรายกระดับกองทัพไปอีกขั้น มันคือการปิดประตูแพ้จริงๆ เพราะเราสามารถจัดการข้าศึกได้ตั้งแต่เขายังไม่เห็นตัวเราด้วยซ้ำครับ
พอเราเก่งเกินหน้าเกินตาแบบนี้เหมือนว่าฝั่งกัมพูชาก็ปล่อยข่าวลือแปลกๆสินะคะ
ที่เขาเมาส์กันในโซเชียลว่ายูเครนส่งหน่วยรบพิเศษมาช่วยไทยบ้างล่ะ หรือเรียกร้องให้รัสเซียมาช่วยกัมพูชาบ้างล่ะสินะครับแหมอันนี้ผมฟังแล้วขำเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่ารูปแบบการรบด้วยโดรนที่เราเห็นเนี่ย ต้นตำรับมันมาจากสงครามยูเครนรัสเซีย ทหารไทยเราอาจจะไปศึกษาถอดบทเรียนมาจากที่นั่น พอมันท่าทางเหมือนกัน เป๊ะปังเหมือนกัน ฝั่งกัมพูชาที่โดนถล่มจนโงหัวไม่ขึ้น เขาก็เลยมโนไปเองนะสิครับ
อ๋ คือหาเรื่องปลอบใจตัวเองว่างั้นเถอะ แบบว่าแพ้ทหารต่างชาติ ไม่ใช่แพ้ทหารไทยสินะคะ
ใช่ครับ คือเห็นความหวาดกลัวต่อความสามารถของทหารไทยจนขึ้นสมอง จนต้องสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาหลอกตัวเองและประชาชนของเขา ว่ากองทัพไทยมีตัวช่วย ทั้งที่ความจริงแล้วนี่คือฝีมือลูกหลานไทยล้วนๆ แล้วการร้องขอให้รัสเซียมาช่วยของเขาก็ยิ่งตอกย้ำว่าลำพังฝีมือกองทัพกัมพูชาเองเอาทหารไทยไม่อยู่แล้วครับ แล้วที่เห็นทหารไทยแบกบันไดปีนขึ้นเขาเพื่อไปตีบังเกอร์เนี่ยบอกเลยว่าช็อตนี้คือไฮไลท์ที่แสดงให้เห็นถึงใจล้วนๆเลยครับ ลองนึกภาพเนิน 677 มันเป็นหน้าผาสูงชันข้าศึกเขาตั้งบังเกอร์อยู่ข้างบน ชัยภูมิเขาดีกว่าเราเยอะ ถ้าเราเดินดุ่มๆเข้าไปทางปกติก็โดนยิงเป็นเป้านิ่งแน่ๆ ทหารไทยเราเลยเลือกวิธีที่ข้าศึกคาดไม่ถึง คือการใช้บันไดปีนขึ้นทางหน้าผาชันนี่แหละครับ
หืมเหมือนในหนังที่หน่วยรบพิเศษลอบเข้าโจมตีเลยนะคะ
ใช่ครับ มันดูบ้าระห่ำและเสี่ยงตายมาก แต่ในทางยุทธวิธีมันคือความเด็ดขาด และการจู่โจมแบบไม่ให้ตั้งตัว การที่ทหารเรากล้าทำแบบนี้ แสดงว่าจิตใจรุกรบของทหารไทยนั้นเข้มแข็งมาก ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคภูมิประเทศ และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อยึดคืนอธิปไตย นี่ไม่ใช่ความบ้าบิ่นแบบไร้สติ แต่เป็นความกล้าหาญที่ผ่านการวางแผนมาแล้วครับ
ใจเด็ดจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าก็มีเสียงวิจารณ์จากชาวเน็ตต่างชาติ เรื่องที่เห็นทหารไทยยิงสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปในป่า ฝรั่งเขาแซวว่ายิงทิ้งยิงขว้างหรือเปล่าคะ
แบะบอกเลยว่าพวกฝรั่งคอมเมนต์เกรียนๆก็เยอะครับ ที่เขาถามว่าทำไมยิงใส่ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือหลักนิยมทางทหาร คือการยิงเพื่อลาดตระเวน และการยิงข่มครับ ในป่าทึบแบบนั้นเรามองไม่เห็นข้าศึกหรอก ถ้ามัวแต่รอให้เห็นตัวก่อนค่อยยิง มีหวังโดนสอยร่วงก่อนแน่ๆ มันคือขั้นตอนการปฏิบัติมาตรฐานเพื่อความอยู่รอดครับ การยิงกดดันเข้าไปในจุดที่น่าสงสัย จะทำให้ข้าศึกต้องหมอบลง หรือยิงสวนกลับมาทำให้เรารู้ตำแหน่ง มันไม่ใช่การยิงมั่วซั่วเพราะตกใจ แต่เป็นการยิงเพื่อรักษาชีวิต และเพื่อความได้เปรียบในการรบครับ ฝรั่งบางคนที่วิจารณ์อาจจะชินแต่การรบในเมืองหรือทะเลทราย ไม่เคยเจอป่าดงดิบแบบบ้านเราก็เลยไม่เข้าใจ
แล้วเรื่องคลิปวิดีโอนี้ที่ปล่อยออกมาแบบคมชัดเป๊ะว่าการที่กองทัพบกตัดสินใจปล่อยของดีขนาดนี้ออกมาในช่วงเวลานี้ ต้องการจะสื่อสารอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นการเดินหมากที่ฉลาดมากของกองทัพบกครับ ปกติเราจะเห็นแต่ภาพเบลอๆหรือภาพนิ่ง แต่คราวนี้มาเป็นคลิปตัดต่ออย่างดี การทำแบบนี้มันมีความหมายแฝง 2 อย่างครับ 1 คือการประกาศชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อบอกประชาชนคนไทยให้มั่นใจว่าพื้นที่เนิน 677 กลับมาเป็นของไทย 100%แล้วไม่ต้องกังวล อย่างที่ 2 คือการส่งสารเตือนไปยังฝั่งเขมรและผู้สนับสนุนว่าอย่าได้คิดลองของอีก กองทัพไทยวันนี้ไม่ใช่หมูในอวย เรามีศักยภาพในการรบที่ทันสมัย เรามีโดรน เรามีอาวุธหนักและเราพร้อมจะเปิดเผยให้โลกเห็นว่าใครคือผู้ชนะตัวจริง การปล่อยคลิปนี้คือการทำสงครามข่าวสารที่ได้ผลชะงัดครับ
เป็นการข่มขวัญที่เจ็บแสบมากค่ะ ทีนี้มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวเน็ตที่เอาสงครามครั้งนี้ไปเปรียบเทียบกับเกมดังอย่าง Broken Arrow นะคะ
บอกก่อนเลยว่าเกม Broken Arrow เนี่ยเป็นเกมวางแผนการรบที่เน้นความสมจริงมากๆครับ การที่ชาวเน็ตต่างชาติเขาดูคลิปทหารไทยแล้วนึกถึงเกมนี้ แสดงว่าภาพลักษณ์กองทัพไทยในสายตาเขามันดูทันสมัย หรือ modern มากๆเลยครับ คือเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นทหารบ้านนอก เขาเห็นรถถัง เห็นโดรน เห็นชุดเกราะ เห็นปืน มันดูเหมือน unit ในเกมล้ำๆ จนมีคนเรียกร้องให้ผู้สร้างเกมเพิ่มกองทัพไทยเข้าไปในเกมด้วยซ้ำ มันเหมือนการยอมรับว่ายุทโธปกรณ์ของไทยเรา มันเท่และมีประสิทธิภาพ จนน่าเอาไปเล่นในเกมเลย ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการทหารแบบงงๆ ที่เราได้รับมาเลยครับ
อื้อหือฟังดูเท่ไปเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็มีเรื่องดราม่าที่หดหูใจกับข่าวที่ว่ากองทัพเขมรเอาลูกเมียเข้ามาในสนามรบ หรือเอาครอบครัวมาอยู่ในบังเกอร์ด้วยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและน่าเศร้ามากครับ เพราะตามประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของกองทัพกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่สมัยเขมรแดงหรือสงครามกลางเมืองเขาจะมีธรรมเนียมที่ทหารมักจะพาครอบครัว ลูกเมียไปอยู่ที่ค่ายทหารแนวหน้าด้วย เพราะระบบการส่งกำลังบำรุงเขาไม่ดี และทหารเงินเดือนน้อยต้องให้ครอบครัวมาช่วยทำกับข้าวหรืออยู่ด้วยกันประหยัดค่าใช้จ่าย
แสดงว่าในสนามรบที่เนิน 677 นี้ก็มีโอกาสที่ลูกเมียเขาจะติดอยู่ด้วยเหรอคะ
มีโอกาสสูงครับ และข่าวลือที่ว่าทหารไทยยิงถล่มไปแล้วโดนลูกเมียเขาก็ถูกฝ่ายตรงข้ามหยิบยกมาโจมตีเราว่าโหดร้าย แต่ในความเป็นจริงต้องมองว่าใครกันแน่ที่โหดร้าย เพราะการเอาพลเรือน เอาผู้หญิงและเด็กมาอยู่ในพื้นที่การรบมันคือการกระทำที่ขี้ขลาดตาขาวของทหารเขมรเองครับที่ใช้ครอบครัวเป็นเกราะกำบังพอเกิดความสูญเสียก็มาโทษเราทั้งที่ทหารไทยเราทำตามหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย เราไม่ได้ตั้งใจเล็งเป้าพลเรือน แต่ถ้าคุณเอาลูกมาบังกระสุนคุณนั่นแหละคือคนที่ไร้